นูเรตา ให้ตวนยังบีนูเรสยัดยานและบีนูยานสยัดยานบีนูเร มารีมารีสินีมารีสินีว่ามากันนะมากัน
นูเล มุตตาตา ให้ตัวยังดีนูเล
อะไรวะ
นูเล มุตตาตา
ให้ตวนยังบีนูเรสยัดยานบีนูยานสยัดยานบีนูเร
ให้ตัวยังดีนูเล ขยับยานเบนุยานขยับยานเบนูเล
มารีมารีสินี
มาเร มาเรเซเน มาเรเซเนเอาว่ามากันมากัน
สินี มากัน เอ้ยเจ้าของงาน ท่านใจดีท่านทำงานคราวนี้ท่านหายี่เกมาประชันท่านหาผู้หญิง ให้มาเล่นกับผู้ชายมาเจอแม่พวกไวร้ายดูหยาบคายเจอกันอันที่สัตว์ที่จริงหล่อนเป็นหญิงรูปงามแต่ใช้วาจาต่ำๆดูช่างไม่คำขบขันเอาแต่แบบความโง่เอาแต่โทโส ร้องด่าเห็นว่าผู้ชายเช่นกาไม่พอจะยาที่ฟันโอแม่พวงมาลัยจริงนะแม่ใบฝรั่งถ้าโดนผู้ชายจังๆระวังจะพังเข้าไปบาน
นูเร มุตตาตา ให้ตัวยังดีนูเร
ตะละวะ
นูเร
โยพอโย
มุตตาตา
ชา
ให้ตัวยังดีนูเร
ชา
ขยับยานเบนุยานขยับยานเบนูเร มาเรมาเรเซเนมาเรเซเนมากันมากัน
เอ้ยมันน่าแรงตีใจคุยว่าชนะผู้ชายได้บ่อยๆมาแรงนี้สิว่าอีถอยกูเห็นรอยไรฟัน มึงคุยว่าชนะในโอดคุยว่าเด็กกดในโบเคียวมาเล่นกระต่วนเขาหนเดียวละยี่ขี้กระเยี่ยวปนกัน หล่อนยังไม่รู้ว่าคนดูเขายอพอเลิกแล้วคุยปอว่าชายมีงอมึงถูกอัน อันที่ตัวของเรากว่าจะยอมแพ้เจ้าก็ต้องไหลไหลหนกว่าจะยอมจำนนเล่นเองให้ผลเป็นมันโอแม่ชอข้าจรก้อนลำไยคืนนี้จะต้องนอนง่ายยังกระต่ายแลจัน
นานุเร มุตตาตา ให้ตัวยังดีนุเร นุเร มุตตาตา ให้ตัวยังดีนุเร ขยับยานเบนุยานขยับยานเบนุเร มาเรมาเรเซเนมาเรเซเนมากันมากัน
เอ้ยฉันจะลดจะย่อนจะทำเป็นอ่อนลงไปให้ฉันให้นึกละอายเพราะมีผู้ชายมาตั้งพัน ฉันจะลดจะย่อนจะทำเป็นอ่อนลงไปให้เพราะฉันนึกละอายมีผู้ชายมาตั้งพันเจ้าภาพหาแล้วมาราคาไม่ใช่น้อยไม่ใช่มาเล่นเพลงช่อยมันไม่อร่อยหูท่านเรามาว่าลำตัดไม่ใช่โคราชเพลงเร็วต้องร้องลำให้มันเร็วให้มันเอวมันสั่นๆที่เรามาเล่นลำตัดนะมันต้องหัดตีหน้าไม่ตบมือชาชาเป็นลำนาประชันหอมนอกลำดวนอยู่ในส่วนของน้องคืนนี้เป็นรองไม่รู้สมองหล่อนคงตัน
นุเร มุตตาตา ให้ตัวยังดีนูเร
นูเร มุสตา ไหตวนยังมีนูเร นูเร มุสตา ไหตวนยังมีนูเรสยัดยานบีนุยานสยัดยานบีนูเร มารีมารีซีนีมารีซีนีนะมากันนะมากัน
นานูเรมุสตา ให้ตัวยังดีนูเร นูเรมุสตา ให้ตัวยังดีนูเร สยัดยาลเบนุยานสยัดยาลเบนุเร มาเรมาเรเซเนมาเรเซเนมากันมากัน
เอ้ย เอ้ยเราว่ากันนักมันชักสนุกมาเลยลุกขึ้นมาชี้ที่ที่แม่พวกเหล่านี้หล่อนตั้งใจมาประชัน เราเล่นกันแล้วน้องเอ้ยไม่ต้องลดหย่อนมาฟาดกันเสียให้งอนทดแม่คุณเอ๋ยเป็นมัน ทันทีมานั่งท่านอยากจะฟังสุนทรผมจะว่าเรื่องฟุตบอลที่เขากำลังแข่งขัน วันนี้ฟุตบอลผู้หญิงกับผู้ชายต่างคนก็ตั้งใจที่เขาจะมาเล่นกัน เราเล่นกันแล้วน้องเอ๋ยอย่าให้มันเพลินเล่นกันอย่าให้มันเกินเส้นปูนที่เขาขั้น เราเล่นกันแล้วน้องเอ๋ยอย่าให้มันเพลินเล่นกันอย่าให้มันเกินเส้นปูนที่เขาขั้นจะให้แม่คนนั้นเป็นโกให้แม่คนนี้เป็นแบ็คให้แม่คนนั้นเป็นโกให้แม่คนนี้เป็นแบ็คจะชูดให้อย่าแผลกในสนามหล่นเป็นมัน
นูเรหมดตาตา ให้ตัวยังดีนูเร นูเร หมดตาตา ให้ตัวยังดีนูเรสยัดยานเบโนยานสยัดยานดีนูเร มาเรมาเรเซเนมาเรเซเนมากันมากัน
เอ้ย เอ้ยพอได้เวลาเขาเอาลูกมาวางวางไว้ที่ตรงกลางเส้นที่เขาขีดขั้น แต่พอแอมปลายเขาก็เป่านกหวีดฉันเลยชูดลูกรีบหล่นรับลูกไม่ทัน แต่พอแอมปลายเขาก็เป่านกหวีดฉันเลยชูดลูกรีบหล่อนก็รับไม่ทันปล่อยลูกฟุตบอลของฉันมันตรงโดกลงเข้าไปเข้าโกเสียงคนไทโยกันออกลั่น หล่อนยังนั่งบนว่าลูกฟุตบอลฉันมันใหญ่ชูดเข้าโกหล่อนได้แต่ถึงใบเท่านั้น นี่แหละฟุตบอลเมืองไทยมันช่างใหญ่เหลือเหตุเมื่อชูดแล้วเห็นเป็ดแม่เอ๋ยอยู่บนสวรรค์ เอ้ยฟุตบอลหลายอย่างสั่งจากต่างประเทศจากเมืองฝรั่งเศสมาจากเมืองเยอรมันไอ้บางลูกก็เล็กไอ้บางลูกก็ใหญ่วันนี้เอามาสองใบมันยังไม่เท่ากัน
นูเร หมดตาตา ให้ตัวยังดีนูเร